Capitalism. Better business for good life.
Wealth Done Podcast
รายการที่อยากผลักดันให้คนหันมาวางแผนทางการเงิน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Wealth Done Podcast รายการที่อยากผลักดันให้คนหันมาวางแผนทางการเงินของ capitalread กับ Salmon Podcast นะคะ วันนี้อยู่กับพี่จิ๋ม สุวภา เจริญยิ่งค่ะ และย้วยนะคะ นภษรศิวิราชบรรณาธิการจาก capitalread ค่ะ รีบเปิดรายการเร็วเพราะคำถามนี้มันอยากรู้มาก พี่จิ๋มคะ ถ้าอยากจะเก็บเงินเพื่อมีลูก
ค่ะ
จะทำยังไงดี เพราะว่ามันเคยมีคำพูดที่ว่ามีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปี อันนี้ความจริงไหมคะพี่จิ๋ม
อืม คือแต่เดิมเนี่ยมาอย่างนี้ตลอดว่าอย่ามีลูกเยอะนะ มีหนึ่งคนจนไปเจ็ดปี พี่จิ๋มเคยเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอาจจะลองไปเจอนะคะ ก็คือมีลูกกี่คนก็รวยได้ถ้าใช้เงินเป็น
ว้าว
นะคะ ก็คือจริงๆแล้วลูกเนี่ยอภิชาตบุตรนะ
ค่ะ
มีหนึ่งคนเนี่ยอาจจะร่ำรวยมหาศาลได้ถ้าเราเลี้ยงเขาให้ดี
ค่ะ
ดูแลเขาให้ดีนะคะ สิ่งที่เด็กต้องการคืออะไรใช่ไหมคะ ยิ่งตอนเขาเล็กๆ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย ความดีของโลกโลกเราเนี่ยก็คือว่าอะไรที่เป็นสัตว์เล็กๆมันจะน่ารักหมดนะคะ ลูกหมาตัวเล็กๆ ลูกแมวตัวเล็กๆ ไม่แตกต่างกันเด็กทารกตัวเล็กๆนะโคตรน่ารักหอมนะคะ แล้วน่าเอ็นดูช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราเป็นสัตว์ที่สุดยอดที่สุดแล้วคือเติบโตขึ้นมาโดยการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนกว่าจะเป็นสามขวบห้าขวบนู่นแหละถึงจะว่ากันนะคะฉะนั้นในความน่ารักตรงนี้สิ่งที่พี่อยากจะบอกคือว่าเพื่อไม่ให้เรื่องราวมันเครียดจนเกินไป ก็คงจะบอกว่าเราพร้อมแค่ไหน พร้อมในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว มันเป็นเรื่องเวลาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คงทราบจากหลายคนและคุณพ่อแม่วันนี้ก็เป็นคุณพ่อแม่ทำงาน การที่มีน้องตัวเล็กๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าฝั่งคุณแม่จะให้นมลูกได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ออกกลับไปทำงานไหม แล้วก็ลูกควรจะอยู่กับใคร พี่ถึงบอกว่าหลายคนจะรอให้พร้อมจริงๆ
ค่ะ
พี่บอกบางทีนะ อายุน้อยๆก็ดีอย่าง เพราะว่าปู่ย่าตายายยังแข็งแรง
ใช
รีบมี่เลย แล้วก็ฝากปู่ย่าตายายเลี้ยงเนี่ยเป็นเป็นน้ำทิพย์มาก เพราะว่าจะถูกแย่งหลานตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะหลานคนแรกเอ่อจิ๋มก็เลยเอ่อบอกว่าถ้าหลังแต่งงานเนี่ยนะคะจะจะหนึ่งปีสองปีสามปีแล้วแต่อันนี้แล้วแต่จะจะตัดสินใจกัน แต่อายุที่อยากให้มีลูกเนี่ยขออนุญาตว่าไม่ให้เกินสามสิบแปดซึ่งพี่ชอบพูดเสมอก็คือเพื่อว่าเราหกสิบลูกจะจบปริญญาตรีได้เนี่ยงั้นจากสามสิบแปดเราลอง work กลับไปไหมว่าควรมีลูกยังไงสักกี่คน
ค่ะ
นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่มีลูกห่างกันเนี่ยก็ของพี่เนี่ยพี่มีแล้วแล้ว accident มีคนก็คือถัดกันปีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าหนึ่งมีลูกสักสองคนอย่างน้อยทุกคนก็บอกเออคนเดียวก็พอพี่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะบอกทุกคนคือว่าการมีลูกคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราคงไม่ได้อยู่กับเขาตลอด วันหนึ่งที่เราอายุแก่เข้าไปเนี่ยเขาหนึ่งคนต้องมาดูแลพ่อแม่สองคนจึงเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เขาเติบโตมาเนี่ยมันมีเรื่องบางเรื่องที่เขาคุยกับพ่อแม่ได้ก็จริง
อืม ค่ะ
แต่ก็มีอีกหลายเรื่องซึ่งเขาอาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะคุยกับพ่อแม่
ค่ะ
การที่เขามีพี่น้องเนี่ยมันช่วยให้เขามีเพื่อนคุย มันช่วยให้เขามีเพื่อนทะเลาะ มันช่วยให้เขารู้จักเสียสละ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประทานโทษรู้จักเอาเปรียบ อันนี้แบบ <laughs> กันจริงเลยพี่น้องเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นจิ๋มจะแนะนำว่าอย่างน้อยขอสักสองคนนะคะสองคนเนี้ยคุณพ่อแม่ก็ควรจะวางแผนแล้วล่ะว่าถ้าเราคิดว่าจะมีคนสุดท้ายที่อายุสามสิบแปดเนี่ยคนแรกเราควรจะเป็นประมาณสักไม่ไม่เกินเลยสามสิบหกไหมอะไรอย่างเงี้ยงั้นจากตรงนี้นะคะสิ่งที่ตามมาคือจากวันนี้ถึงวันที่เราอายุตรงนั้นเราจะเก็บเงินก้อนได้สักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะคะจิมจะมีอันหนึ่งที่จิมชอบพูดเรื่องเจ็ดสิบสองมากเลยก็คือเป็นการคำนวณหาเงินจากดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ
นะคะจิมคิดว่าการลงทุนวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพ่อแม่หลายคนทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะงั้นถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยสมมุติว่าเราเก็บเงินได้ได้ปีละประมาณสักแสนถึงสองแสนบาทเอาสองแสนละกัน
ค่ะ
นะคะอ่าสองแสนเนี่ยถ้าสมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินสองแสนเนี้ยจะกลายเป็นสี่แสนในระยะเวลา เจ็ดจุดสอง ปี
อืม
นะคะอ่าจิมก็จะทำตั้งแต่เป็นแฟนกันสมมุติเราเป็นแฟนกันตอนอายุประมาณสักเอ่อยี่สิบห้าแล้วกันนะคะกะว่าแต่งงานสักสามสิบอ่าเก็บเงินห้าปีแรกเนี่ยพี่อาจจะเก็บเงินเพื่อจะมีบ้านก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเก็บเงินปีละ สองแสน นะคะสองคนนี้พยายามเก็บให้ได้เนี่ยห้าปีแรกเนี่ยเราจะมีเงินต้นประมาณล้านหนึ่งนะคะแต่ว่าเงิน สองแสน เนี่ยถัดไปปีที่เจ็ดมันกลายเป็น สี่แสนละจริงๆแล้วจะได้อยู่ประมาณสักเกือบ สามสี่ ล้านสำหรับการมีบ้านในการเก็บห้าปีแรกซึ่งเพียงพอแล้วบ้านเนี้ยพี่ recommend ให้ผ่อนประมาณสิบห้าปีแล้วเอาเงินที่เกินเช่นเงินเดือนขึ้นหรือโบนัสเนี่ยโปะบ้านเสมอ
ค่ะ
แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยจะใช้เวลาแค่ เจ็ดจุดห้า ปีคุณจะได้บ้านหลังนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มเป็นแฟนกันและเก็บเงินปีแรกนะคะแล้วเข้าสู่พี่เนี่ยพี่กล้าพูดว่าหลังแต่งงานประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยคุณจะได้บ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังแรกเลย
ว้าว
มันดีกันขนาดนั้นนี่คือเรื่องการวางแผนทางการเงินเพราะฉะนั้นถ้าตามไปด้วยว่าคุณแต่งตอนสามสิบก็เคยมาว่าควรจะมีลูกคนแรกประมาณสักสามสอง สามสามนี่แหละอ่าถ้าได้และอีกคนสักสามห้า สามหกไม่ต้องมีสามแปดก็ได้นะคะก็เป็นไลฟ์ที่กำลังลงตัวลูกตอนเล็กๆไม่ได้ใช้เงินเยอะนะคะมีค่านมอะไรเงินที่เยอะจริงๆอ่ะกลายเป็นเงินค่าพี่เลี้ยง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นตามมาด้วยคือว่าถ้าสมมุติว่าในแง่ที่บ้านมีผู้ใหญ่อยู่นะคะก็อาจจะหาพี่เลี้ยงเด็กๆซึ่งดูทั้งงานบ้านและเป็นผู้ช่วยได้แล้วคุณย่าคุณยายก็สามารถมาช่วยเลี้ยงได้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่จะจะลงตัวมากๆเลยสิ่งที่จะลำบากจากนี้ก็คงเป็นเรื่องค่าหาให้เขาเรียนหนังสือที่ไหน
ค่ะ
นะคะการเรียนหนังสือวันนี้สมัยก่อนเนี่ย ค่าเทอมไม่แตกต่างกัน มีแต่เขายากเข้าง่าย แต่เดี๋ยวนี้มันแตกต่างกันมากนะคะ
อืม
คุณเข้าโรงเรียนรัฐเนี่ยก็ค่าค่าเรียนก็ประมาณปีละหมื่นกว่านะคะ แต่วันนี้ปหนึ่งถึงมหกเนี่ยจริงๆรัฐให้เรียนฟรี
ค่ะ
นะคะ มันคือเรื่องราวที่เราต้องวางแผนเหมือนกันว่าเราจะให้ลูกไปเรียนที่ไหน แล้วทุกครั้งที่เลือกโรงเรียนเนี่ยจิมใช้คำนี้เลยก็คือมันไม่ได้เลือกเรื่องอื่นหรอกสำหรับเด็กๆ มันเลือกเพื่อนให้ลูก
อืม
ว่าเราอยากให้ลูกเราเติบโตในเพื่อนกลุ่มไหนแบบไหนตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
ส่วนอื่นเนี่ยวันนี้นะคะด้วยเนื้อหาวิชาการเนี่ยมันเรียนรู้กันข้างนอกได้เกือบหมดละคุณมี Google มีอะไรเด็กๆเผลอๆรู้มากกว่าเราอีกเขาอยากรู้เรื่องอะไรเขาเขา search ปุ๊บปั๊บปั๊บเขาอ่านแล้วรู้เรื่องไปหมดแล้วนะคะเราจะไปเล่าอะไรก็กลายเป็นเชยสำหรับลูกไปด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่ตามมามันไม่ใช่เนื้อหาวิชาการมันเป็นวิชาอันนึงซึ่งสมัยก่อนเขาพูดถึง ไอ คิว อี คิว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีคิว นี่คือวิชาการในการใช้ชีวิตมากกว่าทำไงให้เขาเป็นคนที่รู้จักเรื่อง communication คือพูดจากับคนอื่นรู้เรื่องทำยังไงให้เกิดคำว่า creativity
อืม
นะคะคือมีความคิดสร้างสรรค์ทำยังไงเขารู้จักการทำงานร่วมกับคนอื่นคือ collaborations รู้จักควบคุมอารมณ์ใช่ไหมคะรู้จักใช้คำว่า critical thinking คือคิดเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถฝึกได้ในหนึ่งวัน
อืม
ใช่ไหมคะมันจะมีว่าเอ้ยทำไมมีคำถามสมัยก่อนจำได้เลยสอบเข้าโรงเรียนสาธิตว่าทำไมห้ามวิ่งไปตากฝนช้อยข้อที่หนึ่งแม่ดุข้อที่สองเสื้อเปียกข้อที่สามลื่นหกล้มและข้อที่สี่อาจไม่สบายเป็นหวัดใน critical thinking เนี่ยจิ๋มคิดว่าเด็กทุกคนต้องติ๊กข้อแรกคือแม่ดุก็คือพอวิ่งออกไปตากฝนแม่จะต้องดุแต่ถ้าคุณไม่ถูกปลูกฝังว่าจริงๆที่แม่ดุก็เพราะว่าคุณอาจจะเสื้อเปียกอาจจะไปแหละแต่สุดท้ายคือห่วงที่สุดคือคิดว่าจะไม่สบายอันนี้คือการสอนที่ที่ไม่สามารถในชั่วคืนและตามมาด้วยคือสอนวิชาที่เราคุยกันวันนี้คือวางแผนทางการเงินไม่สามารถที่จะสอนได้ชั่วคืนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทุกครั้งที่คนถามว่าเออเราจะต้องสอนลูกยังไงเดี๋ยวเราว่า episode หน้าแต่ถ้า episode นี้สิ่งที่อยากจะบอกว่าเราพร้อมเรื่องเงินพร้อมเรื่องเวลานะคะแต่ต่อให้ไม่พร้อมก็สามารถมีลูกได้เพราะว่าไม่มีคำว่าพร้อมแบบ perfect ten หรอกค่ะ
อืม
ทุกคนในชีวิตไม่มีใครที่จะพร้อมแบบ perfect ten ชีวิตมันมหัศจรรย์เสมอมันจะมาหาเรื่องราวในที่สุดมันก็จะหาเรื่องราวของมันได้นะคะขอให้ว่าคุณรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญและถ้าเรื่องนี้สำคัญในที่สุดคุณจะจัดเวลาได้ในที่สุดคุณจะจัดเงินได้และในที่สุดเนี่ยคุณไม่ตื่นเต้นเหรอที่อยากจะเห็นว่าลูกออกมาแล้วหน้าตาเหมือนใคร แล้วไม่ตื่นเต้นเหรอเห็นเขาค่อยๆโตน่ารักมากนะโดยเฉพาะโอ้หกเดือนแรกนี่น่ารักมากเออผมจะบอกทุกคนเลยว่าถ่ายรูปเยอะๆนะเพราะเขาจะโตเร็วมากแล้วของดีๆไม่ต้องเก็บนะเพราะเดี๋ยวจะใส่ไม่ทันเอามาใส่เลยนะคะแล้วเป็นคนที่สอนอยู่เสมอว่าถ้ามีของดีไม่ต้องเก็บแล้วนะเอามาใช้เลยไปใส่เลยไม่งั้นสมัยก่อนเราจะมีแบบกระเป๋าดีๆก็เก็บรองเท้าดีก็เก็บยกไปทีนี่แบบก็เชยแล้วใส่ไม่ได้แล้วใช่ใช่มีลูกนี่สอนหลายๆเรื่องมากใช่ไหมแล้วเขาก็
ตื่นเต้นค่ะ ใส่ไม่ได้แล้ว ใช่
จริงจังโปร่งใสมากคือเขาไม่พอใจร้องไห้ พอใจหัวเราะ เอ่อหยบเอ่อขยับปุ๊บก็เอ่อเฮฮาไม่ขยับปุ๊บก็หลับ <laughs> อะไรเงี้ยมันเป็นเป็นการสอนธรรมะแบบเซนให้พ่อแม่ที่สุดนะคะแล้วจิ๋มชอบพูดเสมอว่านาทีที่มีลูกก็เป็นนาทีที่มีพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเป็นนาทีที่เกิดพร้อมกัน ไม่มีใครรู้ว่าต้องเป็นลูกยังไง หรือเป็นพ่อแม่ยังไง งั้นเราก็มาอยู่ในในห้องทดลองใหญ่ร่วมกัน
ว้าว
ที่จะมาฝึกเป็นพ่อฝึกเป็นแม่แล้วฝึกเป็นลูกกันนะคะ แล้วคนที่เป็นพ่อแม่ก็เคยเป็นลูกมาก่อนทั้งนั้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่ถ้าเกิดเขาเอาใจว่าตอนที่เขาเป็นลูกเขาอยากได้ยังไง เขาก็เป็นพ่อแม่ที่ลูกอยากได้ถือว่าแค่นี้ก็มหัศจรรย์แล้วนะคะ
อย่างงี้เคยมีคำถามนิดหนึ่งค่ะพี่จิ๋ม มันควรจะมีบ้านหรือมีลูกก่อนน่ะค่ะ
เอ่อถามจิ๋มนะ มีลูกก่อนมีบ้านยังได้เลย
ค่ะ อา
อ่าเพราะว่า
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ?
ไม่เป็นไรเลย จิ๋มคิดว่า environment ที่ลูกอยู่ต่างหากสำคัญ จิ๋มไม่อยากเลยว่าต่อบางคนมีบ้านนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ลูกต้องไปอยู่ไปอยู่กับสถานรับเลี้ยงเด็ก หรือไปอยู่บนตักแม่คนอื่นใช้คำนี้ เราอุตส่าห์มีลูกแล้วเนี่ยทำไมให้ลูกเราถูกเลี้ยงบนตักแม่คนอื่นล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ หรือผู้หญิงคนอื่นล่ะ ในเมื่อลูกเป็นของเราอ่ะ
ค่ะ
คนเหล่านั้นควรเป็นแค่ผู้ช่วยเราไหมฮะอ่า timing ที่ที่ลูกเป็นของเรา แล้วก็ตามมาด้วยคือเราไม่มีสิทธิ์โทษคนอื่นเลยนะ ถ้าลูกเป็นเด็กที่ดี ก็เป็นเพราะพ่อแม่นั่นแหละ
ค่ะ
เพราะคุณเลือก environment นี้เลือกคนสั่งสอนที่ดี แต่ถ้าลูกคุณไม่ได้ดั่งใจ ก็เป็นพ่อแม่อีกนั่นแหละ ที่ต้องถูกโทษที่สุด
อืม
ว่าคุณปล่อยลูกคุณไปอยู่ตรงไหนทำไมทำให้เขาเกิดมาเติบโตเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทุกครั้งที่ทุกคนถามถึงว่ามีลูกเมื่อไหร่ที่ว่าพร้อมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ คือว่าหนึ่งคุณอยากให้ลูกพูดเพราะ พ่อแม่ต้องพูดเพราะคุณอยากให้ลูกไม่กินน้ำอัดลมคุณก็ต้องไม่กินน้ำอัดลมคุณอยากให้ลูกชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
พวกคุณก็ต้องชอบอ่านหนังสือ
อืม
อ่าคุณอยากให้ลูกใช้เวลาวาดเขียนวาดรูปสนใจธรรมชาติ พวกคุณก็ต้องวาดรูปวาดเขียนและสนใจธรรมชาติ
อืม
อยากให้ลูกเป็นแบบไหนไม่มีคำสอนใดดีไปกว่าพ่อแม่ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนะคะคำสอนถ้าคุณไม่ทำเขาไม่มีทางเชื่อเลย คุณพูดแต่อย่างนี้แต่คุณไม่เคยทำอ่ะแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ลูกจะเชื่อแบบนั้น environment สำคัญสำหรับเด็กที่สุดนะคะสภาพแวดล้อมคือสิ่งที่เขาจะเติบโตขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันไม่แตกต่างกับอะไรที่ว่าพืชบางอันชอบแดดคุณก็ต้องเอาเขาไปอยู่แดดพืชบางอันชอบที่ร่มคุณก็ต้องอยู่ที่ร่ม ลูกสองคนไม่มีทางเหมือนกัน
แม้ว่าจะเกิดจากแม่คนเดียวกัน
พ่อแม่คนเดียวกันกินเหมือนกัน
ค่ะ
จึงก็บอกว่าเอ่อเลี้ยงเหมือนกันแบบนี้ก็คุณห้ามเลี้ยงเหมือนกันนะคะอ่าลูกคนโตเขาอาจจะไม่ชอบสังคมเราก็ต้องผลักดันให้เขาไปมีเพื่อนออกไปเฮฮา
อืม ค่ะ
ไอ้คนเล็กมันโอ้โหสังคมจ๋าก็ต้องดึงดึงกลับเข้ามาบ้านบ้าง <laughs> ใช่ไหมคะอ่าไอ้คนนี้คนโตก็เสียสละให้น้องทุกอย่างเลย
อืม
ไอ้น้องก็เอาเปรียบเกินไปก็ต้องสลับกันบ้างนะคะวิธีการมันก็คือเป็นความ
ค่ะ
challenge เช่นมีของหนึ่งชิ้นทำยังไงก็ให้สับ คนนึงเป็นคนแบ่งอีกคนนึงเป็นคนเลือก
ค่ะ
มันก็จะได้รู้ว่าไอ้คนแบ่งก็ต้องแบ่งดีๆนะให้มันเท่ากันไอ้คนเลือกมันก็จะมีสิทธิ์เลือกมันก็ต้องได้เลือกชิ้นที่โอเคกันหรือคนเลือกจะยอมเลือกชิ้นเล็กแล้วทิ้งชิ้นใหญ่ให้อีกคนไหมความเสียสละแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่จิ๋มคิดว่าสนุกและได้โอกาสเติบโตแล้วบางครั้งเนี่ยจิ๋มอยากจะบอกพ่อแม่หลายคนคือว่าเราเรียนหนังสือครั้งที่แล้วอาจจะเป็นสามสิบปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ
พอต้นตัวเล็กเรียนหนังสือเนี่ยเหมือนเรากลับไปเรียนหนังสือใหม่เลยนะคะเนื้อหาวิชาการเดี๋ยวนี้มันแตกต่างจากสมัยก่อนล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ถือโอกาสนี้เออไปเรียนหนังสือใหม่หรือลูกๆเราเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันพูดภาษาอังกฤษกัน fluent มากเออหรือว่าไปพูดภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีได้อีกอะไรเงี้ยถือว่าทำไมเราไม่สนุกกับการเติบโตของเขาแล้วก็เรียนรู้พร้อมๆกันด้วยศาสตร์ใหม่ด้วยการเติบโตใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่เขาเป็นนะคะถือว่าวันนี้คือตรงนั้นแหละที่จิ๋มอยากจะบอกนะคะไม่มีใครจะมากำหนดชีวิตหรอกทั้งหมดที่เราพูดคือเป็น
อ้อ อืม ค่ะ
guideline เพื่ออะไรเพื่อคุณนั่นแหละไปกำหนดชีวิตคุณเอง
อืม
นะคะเพื่อให้คุณไปหาจังหวะที่ลงตัวคุณแต่อย่าให้ทุกอย่างเกิดเพราะ accident ไม่ได้วางแผนแต่งงานแล้วไม่ได้ป้องกันลูกมาโดยไม่ได้ตั้งใจทุกอย่างไม่มีความพร้อมทุกวันนี้นั่นก็ผ่อนไอ้นี่ก็ผ่อนสตังค์จะดูลูกตรงไหนจะต้องไปจ้างคนมาเลี้ยงอีก
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเอาแม่ก็ไม่มีเวลาที่จะพักบำรุงร่างกายลูกก็นะออกมาลำบากถึงเวลาอาหารลูกผ้าแพมเพิร์สอะไรลำบากเงี้ยไอ้อย่างนี้ไม่เอาอะค่ะที่เราอยากได้คือเออตั้งใจลองแผนเออเลี้ยงฝากบ้านนี้เลี้ยงนี้อ่าลองเก็บเงินสักก้อนแล้วทราบใช่ไหมท่านอยู่ในประกันสังคมถ้าท่านมีสิทธิ์ลางานโดยได้เงินเดือนนะคะเอ่อครึ่งหนึ่งสามเดือนเลยใช้ประกันสังคมแล้วประกันสังคมเนี่ยจ่ายให้ท่าน สี่หมื่น กว่าบาทพอลูกออกมาปุ๊บได้เดือนละหกร้อยคืออย่างน้อยที่สุดเรื่องราวเหล่านี้และได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะถือว่ามันเป็นเรื่องที่คุณได้สิทธิ์ตรงนั้นก็ต้องใช้ให้เต็มที่นะคะแล้วก็ตามมาด้วยคือว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้นะคะในการเติบโตมันก็จะมีเรื่องวัคซีนมีเรื่องอะไรเงี้ยทำไมเราไม่ลอง
อืม ค่ะ
mark จุดแล้วก็เติบโตไปพร้อมลูกสามขวบแล้วลูกควรจะเข้าโรงเรียนไหนมองเป็นยังไงการหาโรงเรียนให้ลูกก็เป็น exercise ที่ผมชอบมากแล้วก็สำคัญมากค่ะค่ะ
อืม
อืม
พี่จิ๋มคะ ที่ตอนต้นบอกว่ามีลูกแล้วรวยขึ้นได้นี่คือ
ค่ะ
รวยขึ้นยังไงคะ?
รวยขึ้นจากการอบรมสั่งสอนพวกเขาค่ะ
อา
นะจิ๋มคิดว่าการที่ดูแลลูกและให้ลูกดูแลเราเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่สามารถสั่งเขาได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูแลพ่อแม่เราลูกก็จะซึมซับแบบนั้น
อืม
เติบโตมาเขาก็จะดูแลเราเองเหมือนกับที่เราทำไมดูแลพ่อแม่เพราะเราเห็นพ่อแม่เราดูแลปู่ย่าตายายเรา
อาใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มาเนี่ยแล้วตามมาด้วยคือจิ๋มจะบอกพ่อแม่ทุกคนว่าอย่าหวังว่าลูกมาเลี้ยงวันนี้เราไม่เลี้ยงเขาจนโตก็ก็เก่งแล้วงั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าให้การศึกษาให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
การศึกษา ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรูปราวแบบไหนนะคะข้าจะเรียนเป็นเชฟเป็นเป็น
อืม
ช่างเสริมสวย เรียนเป็น artist เรียนเป็นอะไรต่างๆ เป็นนักวิศวะหมออะไรแล้วแต่เนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งปวงขอให้เขาดูแลตัวเขาเองได้
อืม
นะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งซึ่งไม่เป็นภาระกับคนอื่นจิว่าตรงนี้เป็นเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับพวกเขา
ขออีกข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
กับแม่ที่เป็นคนทำงานแล้วเรามีความฝัน สมมุติว่าวันหนึ่งเรา
ค่ะ
แพลน แล้วเรามีลูกเนาะ
ค่ะ
เราจะบาลันซ์ สอง สิ่งนี้ยังไงอะคะพี่จิ๋มใช่
ยังไงใช่ไหมคะเออ balance ไม่มีจริง <laughs> จะชอบเล่าแบบแม่แม่อยู่สี่ประเภทนะคะ
<chuckles>
แม่สี่ประเภทคือว่าแม่ประเภทที่หนึ่งเอ่อแต่งงานปุ๊บนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีลูกปั๊บตัดสินใจลาออกจากงานทิ้ง career path ทั้งหมด
ค่ะ
แม่ประเภทที่หนึ่งนี่โลกสรรเสริญนะคะ เป็นอะไรที่ที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นอาชีพที่สังคมญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นอันดับหนึ่งจะจะเคยได้ยินนะละครญี่ปุ่นที่บอกจะมี salary man
ค่ะ
กับ office girl นะ เอส แอล กับ โอ เอฟ office girl เอ่อ O จี เนี่ย office girl เนี่ยแต่งงานปุ๊บลาออกเลยโอ้ทั้งงทั้งบริษัทจะยกย่องสรรเสริญมาก แล้วก็เป็นหน้าที่หลักเลยในการดูแลลูก นี่คือสิ่งที่เกิดในสังคมญี่ปุ่นจริง ๆ แล้วน่ารักมากประเภทที่หนึ่งเนี่ยดีมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่สองคือว่าโอ้โหใจเนี่ยนะก็อยากจะลาออกแต่ด้วย economic ออกไม่ได้
ค่ะ
แต่ประเภทที่สองเนี่ยคือไม่สนใจ career path ฉันมาทำงานแบบเอ่อก็มาได้ทันเวลาสี่โมงฉันก็กลับบ้านแล้วคือ
อืม
อ่าทั้งวันนี้ฉันก็แอบทำนั่นทำนี่
ค่ะ
ดูแลลูกหน้าที่การงานฉันก็ทำแบบนะไม่ได้เต็มร้อย
อืม
นะคะ ก็จะเป็นประเภทที่สองซึ่งทุกคนเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เห็นใจให้กำลังใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่แล้วก็จะมีแม่ประเภทที่สามซึ่งเดือดร้อนก็ไม่เดือดร้อน
อืม
แต่อยากทำงานนอกบ้านจริงจัง แล้วก็ยังอยากจะมีลูกอีก <laughs> ซึ่งเวลาลูกมีปัญหาปั๊บประเภทที่สามเนี่ยโดนดุเสมอว่าทำไมไม่ดูแลลูกไม่ทำอะไรไม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่จิมคิดว่านี่เป็นแม่ที่สุดยอดที่สุด แล้วจิมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เชียร์สาวๆที่เป็น working woman ด้วยนะคะว่าทุกวันนี้ในฐานะผู้หญิงคนไทยเนี่ย
ค่ะ
เหลือเชื่อมากสังคมไทยนี่ให้ให้เกียรติมากจิมเห็นผู้หญิงขึ้นเบอร์หนึ่งองค์กรเยอะมากในหลายๆที่ซึ่งซึ่งเยี่ยมมาก
อืม ค่ะ
แต่ผู้ชายไทยเราโคตรฉลาดเลยคือระหว่างอยู่องค์กรเนี่ยกลับไปบ้านยังต้องทำหน้าที่เหมือนกับช้างเท้าหลังอยู่ที่บ้านอยู่ดี <laughs> แต่ว่าทุกคนที่เป็น working woman เนี่ยเป็นสาวที่รู้จักเรื่องการบริหารจัดการนะคะเพราะฉะนั้นสาวเหล่านี้สมควรได้รับคำว่า
ค่ะ
mom M O M mom ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอกลับหัวมันกลายเป็น wow เลยค่ะ
ว้าว
W O W ถูกต้องว้าวนะคะก็เลยบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ในเมื่อคุณจัดการชีวิตทำงานได้ไอ้เรื่องนี้คุณต้องจัดการให้ได้ คุณจะหาผู้ช่วยแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแบ่งเวลายังไงนะคะ สิ่งที่ผมอยากจะ plan ก็คือว่าหนึ่งโรงเรียนลูกที่ทำงานไม่ควรไกลเกินไป
อา
ทำไงให้อยู่ใน area เดียวกันที่พี่บอกว่าคือใช้เวลาในการส่งรับไม่เกินไป
ค่ะ
นะคะ หาโรงเรียนที่ที่เราคิดว่าเราเราลูกเราเหมาะกับแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
และให้เขาเติบโตขึ้นมาให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ เอ่อ ทั้งหมดเป็นการทั้งวางแผนมีเมื่อไหร่
ค่ะ
มีแล้วให้ใครเลี้ยง ใช้ budget ยังไง เราจะกลับมาใช้เวลาเขายังไง ช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงที่เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งซกซกซกไปทำงานพิเศษเพื่อจะมาหาเงิน
อืม
อย่างนี้เป็นต้น ในนี่คือสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการได้จริงๆค่ะ ขอให้เราเริ่มจาก checklist ในแต่ละเรื่องขึ้นมา แล้ว เอ่อ หลายเรื่องนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็ก ไม่จำเป็นต้องเป็นของใหม่ ทั้งรถเข็น ทั้ง cart ทั้งเสื้อผ้า ทั้งทุกอย่างเนี่ย จริง second hand นี่ถูกมากนะ โดยเฉพาะ car seat เนี่ย ซื้อใหม่นี่มหาศาล car seat second hand เนี่ยขอฟรียังได้เลย พอลูกโตก็มันเป็นของเกะกะรถแล้วใช่ใช่
ไม่ใช้แล้วอืม
และมีตลาดที่ trade เรื่องนี้เยอะมากค่ะ
อาจริงจังเลย
จริงจังเลยนะคะ รวมทั้งโรงเรียนต่างๆ เดี๋ยวนี้โรงเรียนทางเลือกก็เยอะแยะมากที่น่าสนใจนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ option หลายๆอัน รวมทั้งคุณพ่อแม่เนี่ยก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนฝูง ปรึกษาหารือได้หรือคนในครอบครัว
ค่ะ
ของเราใช่ไหมคะ ว่าเอ้ยมันมันมีนะว่าเอ้ยบ้านนี้เอ่อพร้อมก็สามารถเอาลูกไปฝากบ้านนี้เลี้ยงด้วยกันดูแลกันในขณะที่บางช่วงเราก็เอาเด็กเหล่านี้ไปเที่ยวกับเรา มันก็มีสังคมมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะอืม
อา เมื่อกี้เมี่ย แม่มี สี่ ประเภท ประเภทที่ สี่ คืออะไรคะ?
อ่าประเภทที่สี่ก็คือว่าหนึ่งทำงานจนลืมทุกอย่าง
อ๋อ
อ่าซึ่งประเภทนี้ที่ต้องเตือนกันจริงจังเลยนะคะว่าแล้วหลายคนบางทีก็เลือกชีวิตที่
ค่ะ
separate กับครอบครัวเลย เรื่องราวมันไม่ balance ตรงนี้ตรงที่ว่าเชื่อสิคะว่าถึงจุดหนึ่งคุณจะเสียดายเวลานั้นมากๆนะคะ
อืม
พี่ชอบพูดเสมอว่าเอ่อคุณอาจจะทำงานมหัศจรรย์เยอะแยะได้โอ้โหอะไรแล้วแต่
ค่ะ
อ่าแต่เชื่อไหมว่างานที่สำเร็จเนี่ยผ่านไป สองสาม ปีคนก็ลืมละ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณทำกับลูกณนาทีนั้นนะผ่านไปสิบปีลูกก็ไม่ลืม พี่ยังมีลูกที่เขารอแม่มาวันงานวันเกิด ซึ่งแม่รับปากจะมาแล้วก็มาไม่ได้ มีลูกที่สัญญาว่าจะทำด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันถึงเวลามาไม่ได้ พี่ว่าสิ่งนี้นะคะ คุณสามารถเลือกปฏิบัติแล้ว arrange ได้ฉะนั้นอย่าอย่าอย่าให้นะคะ เรื่องราวนี้ทำลายความทรงจำยิ่งตอนเขาเล็กๆต่ำกว่าสิบขวบเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ ที่จะไปทำลายความฝันเขา เพราะฉะนั้นอยากจะให้แล้วเตือนทุกท่านด้วยว่าเอ่อ timing นี้เราเชื่อสิคุณเองนั่นแหละพอคุณผ่านเวลานี้คุณเองเป็นคนที่จะ miss ช่วงเวลานี้ที่สุดพอถึงเกินสิบขวบเขาก็ไม่เอาคุณแล้ว ถึงเวลานั้นอยากจะชวนเที่ยวมันก็ไม่ไปกับคุณแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะถ้าถ้าถ้ามันไม่ใกล้ชิดกันเนี่ย ไม่มีทางเลยที่ลูกอยากจะใกล้ชิดคุณตอนโต แล้วมันจะไปหวังว่าเขาจะมามาดูแลคุณตอนคุณเจ็บป่วยเลยเฮ้ยเอาเปรียบเขาเกินไปแล้วอ่าพี่ก็เลยบอกว่าพ่อแม่เนี่ยหาเงินไปเหอะอย่าไปหวังว่าเขาจะมาดูแลให้เขาดูแลเติบโตมีชีวิตที่มีความสุขนั้นก็พอเพียงพอแล้วสำหรับเราค่ะ
ค่ะ อันนี้ขอเล่าแชร์นิดหนึ่งได้ไหมคะพี่จิ๋ม
ค่ะ
คือย้วยอะทำงานเป็นนักเขียนมันก็จะมี เขาเรียกไง ไฟ ไฟพุ่งบ้างไฟแล้วบ้าง
พุกโพน อา ๆ ๆ ๆ
ก็เคยปรึกษากับพี่นักเขียนที่เขาอยู่มานานประมาณนึงเขาก็บอกว่าย้วยลองมีลูก
ค่ะ อา
มีลูกปุ๊บ มันจะไม่ถามหาแล้วว่าไฟมาจากไหน
<chuckles> ไฟมาเอง <laughs>
มันจะมาเองแล้วแบบเขาจะจะอยากทำงานทุกวัน
ใช่
จะอยากทำงานมันจริงใช่ไหมคะพี่
ใช่จริง ไม่ คือ พอ พอเรามีอะไรสักอย่างเนี่ย ลูกนี่เป็นโคตรเป็นเป้าหมายที่ ที่มหัศจรรย์มาก ๆมันอยาก
อืม
เป็นครั้งแรกที่เราอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังอะไรตอบแทน
ว้าว
เออ มันเป็นอะไรที่เราอยากเห็นเขาเติบโต อยากให้เขามีความสุขอะ อยากให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วมันเลย พี่ถึงบอกต้องแลกไงคะ บางทีเราต้องใจร้าย บางทีเราต้องดุด่า บางทีเราต้องเอ็ดเขา เพราะ เพราะว่าเรา เราต้องการให้เขาเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วบางทีเขาเล็กเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจเรื่องเหตุผล ก็ ก็ต้องลงโทษกันบางเรื่อง ซึ่งให้เขาเข้าใจว่าเรื่องนี้ทำไม่ได้ เพียงแต่พี่อาจจะไม่ค่อยได้เป็นสไตล์ฝรั่งมากที่ลงโทษทางด้านจิตใจไป ground หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่แม่งตี ๆ เลย <chuckles>
<laughs>
คือไม่ซับซ้อน
ให้ซับซ้อน
อา ตี ตีเสร็จเข้าใจใช่ไหมผิด ผิดเสร็จเอามากินข้าว อะไรอย่างเงี้ย พี่จะไม่แบบ เฮ้ย เอ่อ ห้ามกินข้าวไป ground ไปอะไร พี่รู้สึกว่ามัน มัน hurt ไป ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่หยาบนะ แต่พี่ก็เติบโตมาแบบนั้น
ค่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ชัดเจนดีค่ะ
อืม อืม
เออ เท่านั้นเองค่ะ
ย้อยแบบ ถ้าเป็นย้อยเมื่อสองปีที่แล้วจะนึกภาพตัวเองมาคุยเรื่องเรื่องลูกนี่ไม่ออกเลยนะคะพี่จิ๋ม
<chuckles> อย่างงี้ไม่ออกใช่ไหมคะ ฮะ แต่จริง ๆ แล้วอีกคนหนึ่งที่ ที่พี่ขำมากเลย คือถ้าไม่มีลูกนะคะ วิธีอะไรที่จะทำให้มีไฟทำงานเหรอคะ
ค่ะ
มีหนี้ ไง <laughs> พอมีหนี้แล้วมันจะมีไฟ
<laughs>
เองค่ะ เดี๋ยวถึงเดือนต้องส่งรถนะ
ประเด็นนี้ประเด็นนี้ก็อยากคุยเหมือนกันตอนหน้าต้องคุยเลย
<chuckles> ได้ค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องการเป็นหนี้แบบเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์
<chuckles> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้คือคนแบบชอบแบรนด์เนม
อา
ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยตัดสินใจซื้อแบรนด์เนมได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
มาก
เดี๋ยวอยากจะคุยกับพี่จิ๋มเหมือนกันว่าจะวางแผนยังไงให้เราหลุดพ้นหรือว่ามีความสุข
ค่ะ
กับการมีของและไม่มีของอะนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ขอสรุปประเด็นนี้ก่อนว่าไม่ไม่แน่ใจว่าผู้คนที่ฟังอยู่นั้นรู้สึกยังไงนะคะ ว่าจะอยากมีลูกไม่มีลูกหรือยังไง ลองวางแผนกันดู
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้วางแผนคนเดียวแน่นอน ลองถาม
ใช่
partner ของเราคู่ชีวิตของเรานะคะ
เราใช่
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลูกจากสายเลือดและไม่สายเลือด อันนี้ก็ลองคิดกันดูว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่ได้ได้
เราอาจจะรับหลานมาเป็นอะไรได้หมดเลย
ใช่พี่มีพี่พี่ อืม พี่โหน่งก็ adopt เลยค่ะ
ใช
พี่โหน่ง วงศ์ทนง
่
ที่ a day ท่านก็ ado เอ๊ย
ค่ะ
ที่ เอ่อ The Standard ท่านก็ adopt adopt นั่นน่ารักมาก
ค่ะ เดี๋ยวชอบมาก
อืม น้องน่ารักมาก
ติดตามเสมอเลย
ค่ะ
มันมีวิธีดังนั้นเราลองหาสิ่งที่มันเหมาะ
ๆ ๆ ใช่
หรือว่าตั้งเป้าหมาย ไม่ต่างจากการวางแผนทางการเงินเลยอย่างที่พี่จิ๋มชอบพูดนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เช่นเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ฟังอยู่มีคำถาม
ค่ะ
เรื่องชีวิตเรื่องการวางแผนใดๆทุกอย่างเนี่ย มันวางแผนได้ สงสัยตรงไหนส่งคำถามมาคุยกับเราได้นะคะ ที่เอ่อ
ค่ะ
hello at sign capitalread dot co หรือว่าทุกช่องทางของ capitalread นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จิ๋มมากๆอยากจะไปในประเด็นต่อไปแล้ว
ค่ะ
พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณพี่จิ๋มมาก ขอบคุณผู้ฟังด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ